สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้ก็ประมาณ 11 โมงเช้าค่ะ วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ เริ่มแตกตามมาบ้างแล้ว หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งรอบแรกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีดอกมีแต่ใบแล้วก็แตกกิ่งกระโดงมาเกือบทุกต้นค่ะ ดีงามนะคะ วันนี้จะฉีดยานะคะ เดือน หนึ่งฉีดสัก2 ครั้งได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยก็ปีนี้จะเปลี่ยนใหม่นะคะ จาก2 เดือนครั้งจะเปลี่ยนมาเป็นใส่เดือนละ1 ครั้งนะคะ แต่ใส่ไม่เยอะนะโรยๆไปตามต้นมันนี่แหละค่ะ นางกวักตรงนี้ที่เคยมีขุดออกแล้วนะคะ มันเกะกะบังแดดบังลม เพราะว่า กุหลาบมันใหญ่ขึ้นค่ะ ปีนี้แตกกิ่งกระโดงมาให้ใหญ่ๆ2 กิ่งนะคะเนี่ย2 กิ่งกิ่งนี้กับกิ่งนี้ค่ะ ยาวประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ดีงามเลยนะคะ ปีที่แล้วไม่มีอะไรแตกมาเลยนะ ปีนี้ได้มานี่ค่ะ เห็นแดงๆไหมคะ ข้างในเนี่ย นี่ก็ใช่นี่กำลังแตกอยู่นี่ ยอดใหญ่อวบอันเลยค่ะ ได้มาน่าจะ2 4 6 อันเลยค่ะเนี่ย นี่ ปีนี้นะคะ เป็นปีแรกที่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ปีที่แล้วไม่มีสักอันนะคะ นึกว่าจะตายแล้วเพราะว่าโดนหนอนกินหัวกะโหลก หนอนปากที่มีฟันแข็งๆนั่นล่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ยาวน่าประมาณ 30-40 เซนได้ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยพายุเยอะ ลมแรง ต้องหาอะไรมาเสียบไว้นะคะ ถ้ามันยาวมากๆ เนี่ยใหญ่อวบอันเลยนะ ใหญ่แบบเท่านิ้วมือหนูเลยเนี่ย 6 อันเลยนะคะต้นเนี้ย โหสุดยอดมากปีนี้ นะ ต้นเก่าต้นแก่นะคะ บางปีก็ไม่มีสักกิ่งนะคะ ปีนี้เลิศเลิศ ข้างๆนี้ก็เหมือนกัน ปีที่แล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนจะไม่รอดจะขุดทิ้งละ แต่ซื้อมาแพงอ่ะเสียดาย <laughs> ดอกสวยสีม่วง ก็เลยปล่อยไว้ ปีนี้แตกมาให้2กระโดงใหญ่ๆยาวๆนะคะ ส่วนข้างในนั้นก็เริ่มแตกมาทุกตาทุกต้นแล้วค่ะ นะคะ สีแดงเลื้อยใบด่างนี่ก็เริ่ม มีอยู่4อันเนี่ยแหละค่ะเนี่ย 4อันเนี่ยแต่โอ้โหเชื้อราบุกมากเลยนะคะ เชื้อราแป้งเนี่ยใบหงิกๆงอๆขาวๆแบบนี้นะคะเนี่ยเขาเรียกเชื้อราแป้งนะคะ เนี่ยเป็นเกือบทุกต้นนะคะ มันจะมากับ ช่วงเดือน5เดือน6จะมาค่ะ มากับหน้าฝนนะคะ เพราะว่า บางทีอากาศกลางคืนมันชื้นนะคะ มันจะเป็นช่วงนี้แหละค่ะ เป็นเกือบทุกต้นเป็นมากเป็นน้อยไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ได้มา3กิ่งนะคะ ต้นนี้ พาเลตนี่ค่ะ ได้มา3กิ่ง 1 2เนี่ยยาวเลยค่ะเนี่ย ยาวเนี่ยมันเมตรกว่าแล้วค่ะ เกือบ2 เมตรได้มั้ง เพราะว่าท่วมหัวหนูแล้วอ่ะ จะต้องไม่ให้มันดอกนะคะ หนูจะเด็ดดอกมันทิ้ง ถ้ามันดอกหนูจะเด็ดยอดมันนะคะ คำดูตรงยอดมันเนี่ยแหละค่ะว่ามันจะดอกไหม มันไม่ดอกก็ปล่อยไปก่อน ถ้ามันดอกก็เด็ดยอดออก นี่ นะเวลากิ่งมันยาวเราก็ต้องดูนะคะ มันจะออกไปนอกรั้วไหม พยายามดึงเข้ามาเนาะในรั้วให้ได้ ต้นนี้เหมือนกันค่ะ ต้นนี้กระโดงมา หลายอันเหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนจะแข็งแรงแค่นั้นเอง มีประมาณ5อันได้ค่ะ5อันนี้ก็อาจจะแข็งแรงอยู่สัก2-3นอกนั้นอาจจะไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงก็คือสั้นไปนะคะ สั้นแล้วก็ไม่ยาวต่อนั่นแหละค่ะ ก็ลุ้นดูก่อนนะคะ มาเยอะเหมือนกัน ต้นใหญ่นี้ยังไม่มีอะไรแตกนะคะ กระโดง ก็มีแต่กิ่งที่เราตัดไปนะคะ เริ่มแตกมานี่ค่ะ ยาวแบบนี้ ก็จะติดดอกนะคะ แต่ดอกเล็กลงเนี่ย เพี้ยไฟลายแดงนะคะ เนี่ย ใบแบบนี้เป็นเพี้ยนะคะ ข้างล่างนี่หนักเลยแหละ นี่เป็นเพี้ยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะ มี แต่บางทีเรามองไกลๆเราไม่เห็นนะ ต้องมองใกล้ๆนะคะเนี่ย เป็นเพี้ยนะคะเนี่ย ข้างหลังนี่เพียบตาไม่ดีต้องถ้าใช้แว่นขยายจะรู้เลย ตัวแดงๆเล็กๆอยู่ข้างหลังใบเนี่ยค่ะ เป็นค่ะ เป็น เพี้ยไฟลายแดงนะคะ นี่ เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วมันแตกมาให้นะ นะคะนะ ใบแดงๆอ่อนๆนี่คือใบใหม่ที่แตกมานั่นแหละค่ะ หลังจากที่เราตัดดอกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันแตกมา เดี๋ยววันนี้หนูจะฉีดยานะคะ ช่วงนี้ไม่มีดอกก็เลยนานๆอัปเดตทีนึง <laughs> ก็จะอัปเดตให้ดูอาทิตย์ละครั้งแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีดอกไม่รู้จะโชว์อะไรให้ดู อันนี้ก็โอ้โหดอกปีนี้ไม่ได้ โชว์ความสวยเลยนะคะ เละมาก เพราะว่าทั้งฝนทั้ง แบบไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ย ดอกไม่สวยเลยค่ะ ต้นนี้ก็แตกตามมาแล้วที่แน่ๆเห็นตุ่มกระโดงมาอันหนึ่งนะคะ หลังจากหนูตัดแต่งกิ่งแบบหนักเลยอะนะคะเนี่ย ดอกรอบที่สองกำลังจะมานะคะ ดอกรอบที่สองกำลังจะมากำลังติดดอกอยู่ เนี่ย ไม่เร็วหรอกค่ะ เดือนครึ่งนั่นแหละค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ติดประมาณตุ่มข้าวสารได้ละ เดือนครึ่งก็จะมารอบที่สอง แต่มาไม่เยอะนะคะ นี่แหละค่ะเนี่ย เราตัดไปแล้วมันก็แตกตามมา นี่ค่ะ กระโดงที่หนูว่าตรงนี้หนูเอาเลื่อยเลื่อยเลยนะคะเนี่ย เนี่ย มีอยู่อันเดียวเนี่ย เราตัดกิ่งใหม่ออก เอ้ย เราตัดกิ่งเก่าทิ้ง ไอ้กิ่งใหม่มันจะต้องแตกขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ว่าแตกแน่นอนก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ โอกาสที่จะแตกมีนะคะเนี่ย ขึ้นมาอันนึงแล้ว แล้วก็ตรงนี้เห็นแดงๆเนี่ย แดงๆแต่มันแตกมาแล้วมันจะแข็งแรงเป็นกิ่งที่ดีงามหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะก็ต้องลุ้นกันอีกทีเพราะว่าบางทีแตกมา3 อาทิตย์1 เดือนก็อยู่เหมือนเดิมนั่นคือกิ่งตาบอด เนี่ย อันนี้ก็มีลุ้นนะคะ มา เนี่ยทั้งสวนก็ประมาณนี้ล่ะไม่มีอะไรมากต้นนี้ก็ดีงามค่ะ เลี้ยงใบเลี้ยงต้นไปก่อนต้นนี้กิ่งกระโดงมา2กิ่งใหญ่ๆเนี่ยค่ะ แดดดีจริงๆวันนี้ โอ้โหเมื่อวานนี้ลมแรงมากนะคะวันก่อนนั้นก็ฝนทั้งวันทั้งคืนแบบ น้ำท่วมอ่ะ นี่ค่ะยาที่จะฉีดก็ยาตัวเดิมนี่แหละค่ะ น้ำ1ถังนะคะ4 ลิตร ถังเดียวก็พอนะคะส่วนมากหนูฉีดนะผสมแค่ถังเดียวนี่ค่ะ ยาตัวเดิมที่ใช้ เนี่ย หมดแล้วค่อยซื้อใหม่ไม่ได้ซื้อขวดใหญ่นะคะ กันเชื้อราแป้งแล้วก็ใบเหลืองใบร่วง ถามว่าหายไหมก็ไม่ได้หาย 100% หรอกค่ะอันนี้สารจับใบ นี่ก็เป็นยาสำหรับกุหลาบนะคะ อันนี้ก็ฆ่าหนอนฆ่าแมลงทั่วไปนะคะแต่เหม็นมากแนะนำให้ใช้ถุงมือผ้าปิดปากนะคะ นี่ค่ะหนูผสมทุกครั้งเหมือนของหนูแล้วค่ะ อย่างละ1ฝานะคะหนูผสม เนี่ยเหม็นมากค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือไม่เป็นไรค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างเอา1ฝา อันนี้ก็1ฝา ช่วงนี้ก็ลุ้นแต่กิ่งกระโดงเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวปิดอีกทีนะคะ วิธีกะค่ะกะจริงๆมันมีที่ไอ้นั่นวัดนะคะ วัดประยาต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่หนูไม่ได้วัดเอาวิธีกะของหนูเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าปั๊มปั๊มเนี่ยแหละ โอเคค่ะ เนี่ย ใส่อย่างละอันเนี่ยนะคะเขย่าปั๊มปั๊มแล้วก็ฉีด เขย่าให้น้ำยามันเข้ากันนะคะ แล้วก็กดแบบนี้ค่ะ รู้สึกลมจะออก แล้วเดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วนะคะ ใต้ใบบนใบ ใบนางรักหนู ฉีดวันที่ไม่มีลมนะคะ แดดร้อนแล้วหนอนแมลงก็ชอบไปอยู่ใต้ดินแล้วนะคะ หนีไปอยู่ข้างล่างแล้ว เชื้อราแป้งนี่หนักที่สุดแล้วค่ะ รักษายากด้วยนะ ถึงเวลาก็จะหายไปเองค่ะ หมดหน้าฝน ตอนนี้ญี่ปุ่นเข้าหน้าฝนเต็มตัวนะคะ หน้าฝนเต็มตัวตอนนี้ ยอดอ่อนๆแดงๆแตกมาเยอะเลยค่ะ บางทีมันก็จะมีลมนะคะ ดูทิศทางลมด้วยนะคะ ถ้าช่วงลมมาเราก็หยุดฉีดไปก่อน เปลี่ยนไปยืนทิศใหม่ เสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยค่ะ ฉีดยากุหลาบนะคะ เดือนหนึ่ง2ครั้งก็ได้ค่ะ ต้นเดือนแล้วก็สิ้นเดือน หรือกลางเดือน คือ2อาทิตย์ครั้งนั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆจะได้ จำไม่ยาก จำง่ายๆ ส่วนปุ๋ยปีนี้หนูจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ จะใส่เดือนละครั้ง เสร็จไป1ต้นนะคะ ยอดอ่อนๆนี่ฉีดเยอะหน่อย นี่มีอีก1ต้นนะคะเนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่ว่า ถี่กันมากนะคะเนี่ยไคอินเดอะบลูนะคะ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย นี่ก็ม่วงอะม่วงกับม่วงติดกันเลยค่ะตรงนี้ ไม่รู้จะรอดให้หรือเปล่า มาเราฉีดต้นใหญ่ก่อนค่ะ ถ้ามันไม่แรงมากเราก็ กดปั๊มนี่แหละค่ะ กุหลาบเลี้ยงไม่ยากนะคะ ถ้าต้นไหนติดแล้วแข็งแรงแล้วก็ไม่ตายนะคะ ตายยาก ใช้คำว่าตายยาก แต่ถ้าต้นไหนที่จะไม่ค่อยรอดแล้ว บอกได้เลย เอาอะไรให้กินก็อยู่นั่นเนี่ย จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ มันก็เป็นที่ต้นนั่นแหละค่ะ ต่อให้ซื้อมาสายพันธุ์เดียวกัน5ต้นก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะงามทุกต้นนะ ใบเหลืองใบร่วงมีค่ะ ถ้าเจอแบบนี้ก็เด็ดทิ้งนะคะเนี่ย ใบแบบนี้ นะร่วงไปแล้วนะ เมื่อกี้พูดอยู่เนี่ย โดนแป๊บเดียวร่วงแล้วค่ะเนี่ย เด็ดทิ้ง โอ้ยร้อนมากค่ะวันนี้ พายุผ่านไปแล้วก็ร้อนค่ะ สอดเข้าไปข้างในนะคะ จะได้โดนใต้ใบได้ เพี้ยไฟลายแดงมันจะอยู่ใต้ใบนั่นแหละค่ะ สอดเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วค่ะ 1ต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวไปฉีดกุหลาบทั้งสวนเลยนะคะ ถ่ายให้ชมประมาณนี้ ก็ลองทำดูกันค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะทำเหมือนกันละค่ะ ฉีดยาเนี่ย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ